สาเหตุของแคลเซียมหรือหินปูนเกาะผนังหลอดเลือด จริงๆแล้วตัวการไม่ได้มาจากแคลเซียม แต่มาจากไขมันในหลอดเลือด และการอักเสบของหลอดเลือดค่ะ เมื่อเกิดการอักเสบของหลอดเลือด เหมือนเป็นแผล ร่างกายพยายามที่จะซ่อมแซมหลอดเลือดนะคะ ด้วยการนำแคลเซียมไปอุดไว้ ที่หลอดเลือดตีบตันอยู่แล้วก็ยิ่งตีบแล้วก็แข็งมากขึ้น จนอาจนำไปสู่การเสียชีวิต สาเหตุของแคลเซียมหรือหินปูนเกาะผนังหลอดเลือด จริงๆแล้วตัวการไม่ได้มาจากแคลเซียม แต่มาจากไขมันในหลอดเลือด และการอักเสบของหลอดเลือดค่ะ โดยปกติหลอดเลือดของคนเราจะมีความยืดหยุ่น มีลักษณะเหมือนท่อนำเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย แต่ถ้าเกิดมีคราบไขมัน คอเลสเตอรอล และสารอื่นๆ เช่นแคลเซียมหรือหินปูนไปเกาะผนังหลอดเลือด ก็จะทำให้หลอดเลือดค่อยๆตีบและตัน
บางกรณีอาจเกิดหลอดเลือดแตกได้ด้วย ซึ่งมักเกิดจากความดันโลหิตสูงที่ควบคุมไม่ดี เพราะสิ่งที่สะสมเกาะผนังหลอดเลือดอยู่ ทำให้ผนังหลอดเลือดเปราะบางอ่อนแออยู่แล้ว เมื่อมีแรงดันเลือดสูงจากความดันโลหิตสูง หลอดเลือดทนไม่ไหวก็แตกได้
กระบวนการตีบตันของหลอดเลือดใช้เวลานานนับ 10 ปี ไม่มีอาการเตือนจนกว่าจะตีบตันไปมากแล้วจึงแสดงอาการ บางคนถึงขั้นหัวใจวายหรือหลอดเลือดสมองแตกไปแล้วจึงรู้ การตีบตันของหลอดเลือดสามารถแสดงอาการได้แทบทุกส่วนของร่างกายที่มีเลือดไปเลี้ยง ซึ่งจุดที่พบบ่อยที่เป็นปัญหาใหญ่ก็คือที่สมองและหัวใจ ถ้าเป็นที่หลอดเลือดหัวใจก็ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน หรือโรคหลอดเลือดแดงอุดตัน และอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนทางหลอดเลือด เช่น หัวใจขาดเลือด ที่จะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอก ถ้าเป็นที่หลอดเลือดในสมองก็ทำให้เกิดอาการเส้นเลือดสมองอุดตัน และอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนทางหลอดเลือด เช่น โรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรก ที่จะมีอาการปากเบี้ยว พูดไม่ชัด แขนขาอ่อนแรงครึ่งซีก หมดสติ ภาวะแทรกซ้อนทางหลอดเลือดที่ตามมา เป็นอันตรายอาจทำให้เกิดการเสียชีวิตอย่างเฉียบพลันได้ ทุกคนรู้ไหมคะว่าสถิติคนไทยป่วยเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดมากกว่า 4.3 แสนคน และเสียชีวิต 20,000 คนต่อปี ถ้าเราจะสรุปตั้งแต่เริ่มต้นว่าแคลเซียมหรือหินปูนเกาะผนังหลอดเลือดเกิดจากอะไร จะสรุปได้ประมาณนี้ค่ะก็คือไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของผู้คนเปลี่ยนไป โดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองนะคะ จะต้องใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบ มักทานอาหารฟาสต์ฟู้ด อาหารที่มีไขมันสูง สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ พักผ่อนน้อย สิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดไขมันเกาะตามผนังหลอดเลือด เกิดความเสื่อมและการอักเสบของหลอดเลือดตามมา เมื่อเกิดการอักเสบของหลอดเลือดเหมือนเป็นแผล ร่างกายพยายามที่จะซ่อมแซมหลอดเลือดนะคะด้วยการนำแคลเซียมไปอุดไว้ที่หลอดเลือดตีบตันอยู่แล้วก็ยิ่งตีบแล้วก็แข็งมากขึ้นจนอาจนำไปสู่การเสียชีวิตนอกจากนี้ภาวะกระดูกบางและกระดูกพรุนเองนะคะก็เพิ่มความเสี่ยงแคลเซียมหรือหินปูนเกาะผนังหลอดเลือดด้วยเพราะกระดูกบางและกระดูกพรุนร่างกายจะสลายมวลกระดูกหรือสูญเสียแคลเซียมออกจากกระดูกอยู่ตลอดเวลาทำให้แคลเซียมในหลอดเลือดสูงขึ้น และยิ่งในผู้ที่มีไขมันเกาะตามผนังหลอดเลือดอยู่แล้วแปลว่าหลอดเลือดมีการอักเสบยิ่งทำให้แคลเซียมไปเกาะผนังหลอดเลือด หลอดเลือดก็แข็งแล้วก็ตีบตันมากขึ้นนั่นเอง มีหลายท่านถามว่าทานแคลเซียมเสริมอยู่จะทำให้แคลเซียมหรือหินปูนเกาะผนังหลอดเลือดไหม ต้องแบ่งแบบนี้ก่อนค่ะที่ทานอยู่เป็นแคลเซียมฟอร์มไหนแคลเซียมดูดซึมได้ดีหรือเปล่าแคลเซียมที่ดูดซึมได้น้อยก็คือแคลเซียมที่ใช้โดยทั่วไปเป็นแคลเซียมรุ่นเก่าอย่างเช่นแคลเซียมคาร์บอเนตแคลเซียมซิเตรตแคลเซียมกลูโคเนตการแพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัยจะไม่แนะนำเพราะอาจมีปัญหานี้ได้ในส่วนแคลเซียมที่มีการดูดซึมได้ดีอยู่แล้วในตัวเองโมเลกุลเล็กก็คือแคลเซียมแอลทริโอเนตไม่ตกค้างในร่างกายไม่ทำให้เกิดแคลเซียมหรือหินปูนเกาะผนังหลอดเลือดแต่อย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านี้นะคะว่าตัวการจริงๆไม่ได้อยู่ที่แคลเซียมอย่าลืมค่ะว่าตัวการจริงๆอยู่ที่ไขมันในหลอดเลือดนำมาก่อนดังนั้นถ้าทานแคลเซียมที่ดูดซึมได้น้อยก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงแคลเซียมหรือหินปูนเกาะผนังหลอดเลือดได้มากกว่าแคลเซียมที่ดูดซึมได้ดีทีนี้นะคะถ้ากรณีทานแคลเซียมแอลทริโอเนตอยู่ ตัวแคลเซียมเองไม่ก่อให้เกิดแคลเซียมหรือหินปูนเกาะผนังหลอดเลือดอยู่แล้ว แต่ถ้ามีปัจจัยที่เป็นตัวการก็คือมีไขมันในหลอดเลือดสูงหลอดเลือดมีการอักเสบรวมไปถึงภาวะกระดูกพรุนขาดวิตามิน K2 และขาดวิตามินดีด้วยก็อาจเกิดแคลเซียมหรือหินปูนเกาะผนังหลอดเลือดขึ้นได้ซึ่งในปัจจุบันเราพบว่าคนจำนวนมากนะคะขาดวิตามิน K2 กับวิตามินดีการขาดวิตามินทั้ง2ชนิดนี้เนี่ยทำให้เกิดแคลเซียมจากอาหารเข้าสู่กระดูกไม่ได้แคลเซียมจากอาหารที่ทานเข้าไปนะคะก็จะอยู่ในหลอดเลือดก็อาจไปเกาะที่ผนังหลอดเลือดได้เช่นกัน แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าหลอดเลือดเริ่มตีบแล้วสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงไขมันในหลอดเลือดสูง LDL คอเลสเตอรอลสูงเบาหวานความดันโลหิตสูงสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะก็ควรไปตรวจ Calcium Score เพื่อดูว่าในตอนนี้เนี่ยหลอดเลือดมีหินปูนมาเกาะไหมมากน้อยอย่างไรค่ะ ส่วนเรื่องการป้องกันและรักษา คลิปนี้นะคะจะไม่ได้ลงดีเทลรายละเอียดเพราะค่อนข้างยาวค่ะ ท่านใดสนใจนะคะก็สามารถอ่านเพิ่มเติมในบทความได้ และถ้าท่านใดคิดว่าความรู้ในคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ENEL Thailand นะคะ ใน Facebook และ YouTube ไว้ค่ะ หรือเข้าไปอ่านบทความเกี่ยวกับสุขภาพในเว็บไซต์ www.enelthailand.com ก็ได้อีกช่องทางค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ